อุ้ยเยอะเกิน ไม่อยากว่าแบบยวบอะ หนูชอบรีวิว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูชอบรีวิว วันนี้หนูชอบรีวิว ก็จะไป ทุกคนคงเดาได้นะคะ ทุกคนเดาว่าไปสวนน้ำแต่ไม่ใช่ไปเล่นน้ำตรงนู้น
ดูชุดหน่อยดูชุดหน่อย
ดูชุดดูชุดดูชุด มีหมวกด้วยนะที่สำคัญ แม่มันรัดมากเลยอะ
อย่างนั้นแหละหมวกไป
ตอนแรกว่าได้ตรงนู้น
นอนไปเล่นตรงนู้นมันมีสไลเดอร์
ถ้าหนูไม่ลอยหนูไม่เล่นนะ
อ้าว
หนูต้องอยู่ตรงตื้นๆไปอยู่
ไหนวะ บ้างนะ
เห็นไหมเห็นไหม
แบบ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ โอ้โห ได้ปะ
ได้หน่อยเดียว
ได้ปะ
เอาขันตักยังได้
โอ้ปลาเยอะมาก
ไหนอะ
นั่นน่ะ แบบมัน
ดูดิดูนี่ดูนี่นี่ ดูปลาทางนั้นน่ะ
อุ้ย เยอะจัง หนูลองตักปลาได้ไหมอะ
โอ้โห ปลาเยอะมาก
อย่างกระเฉาก๊วย
อุ้ยเยอะเกิน มันมีลูกออสด้วยนะเนี่ย
อย่างกระเฉาก๊วย
โอ้โหแบบปลาเยอะมาก
อันนี้มันคือน้ำจากท่อดันขึ้นมา
ใช่มันเป็นตรงนี้มันมีท่อ
ไปขอลองตักปลาหน่อย
เฮ้ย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 นะ
ไปนะเราไปตรงนู้นดีกว่าเล่นน้ำ
ดูตักดู
ตักเอ้ยได้ตัว
ไป
เล่นงาน
ไปเลย
เดี๋ยว เร็ว เดินมา เดี๋ยวจะให้พามา น้ำแค่เอวอ่ะ
เออไปลอยไปเออ
เออ ต่อนะ ต่อไว้ ต่อไว้ต่อไว้ ไม่เป็นไรหรอกอยากข้างบนบ้าง เออ พอแล้วตรงนี้แหละ ไหนไหมไหนเอาสบู่ ตรง
กลัวน้ำเข้าตาหนู กลัวล้มอ่ะมันเป็นพื้นดินแล้วแบบพยายามว่าแบบยวบอ่ะเอาส้นเท้าแบบฟ่วมแบบนิ้วก็แบบเคียบลงไป
อ๋อ ชอบไหมล่ะแต่ชอบไหมล่ะ
ชอบ
ชอบชอบ
ขึ้นมาหนาวมาก
ชุดเราเต็มไหม ชุดจะเต็ม
เต็ม แต่หัวไม่เปียกเลยเปียกแค่นี้
โอเค
แค่นี้
<laughs> ไว้มาเล่นใหม่
ไว้มาเล่นใหม่เจอกันนะคะบ๊ายบาย หนูชอบรีวิว